สวัสดีค่ะ รายการตลาดวิเคราะห์วันนี้เรามาที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองค่ะ มาในงานเปิดตัวของคุณป๋อณัฐวุฒิค่ะ ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าเอมมูร่าไอยรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ บอสใหญ่ดร.คัมปนาทบุญราศีค่ะ ประธานกรรมการบริหารของไอยราแพลนเน็ตมาเปิดวิสัยทัศน์ที่นี่ด้วยค่ะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
เป็นสมาชิกหน้าใหม่เนี่ย คือความตื่นเต้น แล้วก็ความรู้สึก รุ่นที่นี่ครับผมรู้สึกอบอุ่นมาก ผมรู้สึก เป็นกันเองและรู้สึก สบายใจอย่างที่สุดครับที่ได้มานั่งตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไอยรา นะครับที่จะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์นะครับเอมูรา นะครับซึ่ง ที่ดีที่สุด นะครับแล้วผม เชื่อว่า จะนำพาสุขภาพที่ดีและสมดุลที่ดีมาสู่ชีวิตของ ชาวไทยทุกคนอย่างแน่นอน นะครับและต้องบอกว่า ขอบคุณมาย ขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับสมาชิกใหม่คนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
และสำหรับช่วงนี้ครับขอ
เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับคุณปอเต้นผมก็ตื่นเต้นมากนะครับที่ วันนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งของไอยราแพลนเน็ตนะครับ การที่เรามีคุณป๋อนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์การเป็นผู้นำด้านเซซามีนที่เราเองมีการ เรียกว่า นำเสนอข้อมูลงานวิจัยตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยกระแสของเซซามีนเนี่ยนะครับก็ ดังนะครับออกไปเรียกว่าทุกช่องทุกสื่อนะครับผู้บริโภคเองหลายหลายคนอยากจะทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยจริงๆของศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีฤกษ์นะครับแต่เขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องมีเรียกว่าพรีเซนเตอร์นะครับซึ่งเป็นบริษัทต้องขอขอบคุณนะครับคุณป๋อของอาหารเสริมอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ากระแสงาดำนะครับก็ มาเนี่ยนะครับจึงทำให้วันนี้เกิดขึ้นมาต้องการจะให้ประชาชนครับได้มองเห็นว่าถ้าเป็นงานวิจัยนะครับเซซามีนของมาเรียกว่านำเสนอข่าวนะครับมารับถึงข้อมูลนะครับของไอยราเพรสในวันนี้นะครับซึ่งเราจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการจัดงานเปิดตัวนะครับโดยเฉพาะ เอมูรา S นะครับเรามีเอมูราสูตร original นะครับมีเอมูราสูตร E และเอมูราสูตร V นะครับแต่สูตรที่เป็นสูตรที่ดีที่สุดนะครับก็คือเอมูรา S นะครับซึ่งจะมีการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเปิดตัวในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับปีนี้นะครับที่ สยามพารากอน
ผมว่าความสุขที่แท้จริงส่วนหนึ่งของคนเราคือการที่เราได้สร้างคุณค่า นะวันไอยราได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2555 ด้วยปณิธานของท่านประธานบริษัทคือจะสร้างนะครับบริษัทขายตรงสีขาวที่สร้างคุณภาคภูมิใจ เพราะเป็นพันธุ์ที่นะครับมีทั้งงานวิจัย สถาบันวิจัย นักวิจัย สิทธิบัตรโลก และที่สำคัญก็คือเป็นของคนไทยล้วนๆที่ส่วนนั้นนะครับและวันนี้เราได้บุคคลที่เราภาคภูมิใจมากเลยนะครับ มาร่วมนะครับ
นะครับทำให้ประชาชนเนี่ยรับทราบว่า ผลงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศเนี่ยนะครับมีผลต่อสุขภาพเนี่ยแล้วก็เกิดความเรียกว่าสนใจนะครับก็ทำให้ เรียกว่ามีหลายคนอยากจะรู้ว่าแล้วถ้าเป็น Product ของอาจารย์ปรัชญาเนี่ยนะครับ คือสินค้าอะไรนะครับเราเองก็เลยอยากที่จะเซซามีนของศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศเนี่ยก็คือเอมูรานะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็เลยต้องมีการ คัดนะครับคัดสรรนะครับพรีเซนเตอร์นะครับก็จนกระทั่งว่าผมเองนะครับกับทุกคนผู้บริหารเนี่ยเราภูมิใจครับที่ ได้เรียกว่าคุณป๋อให้โอกาสนะครับ เราก็เรียกว่าเจอคู่นะครับที่เหมาะสมนะครับ เพราะคุณป๋อเองเนี่ยเรียกว่ามีความสนใจเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับ มีความใส่ใจเรื่องนี้อยู่แล้ว มีความมีสนุกสนานนะครับ แล้วก็อารมณ์ดี แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่เรียกว่าทุกคนก็รู้สึกว่าคุณป๋อเนี่ยอบอุ่นนะครับ มีความน่าเชื่อถือจึงเป็นที่มาของพรีเซนเตอร์นะครับ ที่ชื่อว่าคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจปรบมือให้คุณป๋ออีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าการสื่อสารออกไปในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนผู้บริโภคที่สนใจเรื่องของอาหารเสริมจากเซซามีนนะครับ ก็จะรู้ว่า ถ้าเป็นอาหารเสริมนะครับ
การโฆษณาประชาสัมพันธ์นี้จะแบ่งหรือเน้นหนักไปทาง รูปแบบไหนฮะ
ก็จะเป็นคือจริงๆช่องทางสื่อสารเนี่ยเราใช้นักธุรกิจขายตรงเนี่ยอยู่แล้วในการสื่อสารถึงผู้บริโภคนะครับเป็นการที่มีตัวพรีเซนเตอร์นะครับจะทำให้การยอมรับการเข้าถึงประชาชนเนี่ยเป็นไปได้โดยง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารผ่านทางโซเชียลแล้วก็นักธุรกิจในการบอกต่ออยู่แล้วเป็นพื้นฐาน แต่มีพรีเซนเตอร์คุณป๋อมาทำให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพรีเซนเตอร์เอมมูร่าตัวจริงเนี่ยก็คือศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทีวีเลอร์เนี่ยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจารย์เนี่ย เรียกว่าเป็นที่
การทำธุรกิจอย่างเงี้ยผมมีความสนใจด้านงาดำอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักงาดำเป็นอย่างดี และทุกคนก็รู้ว่าสรรพคุณเป็นอย่างไร เรื่องนี้มันมีการพูดถึงกันมา ใน ตลอดระยะเวลา 5-10 ปี ในช่วงหลังนี่ยิ่งเข้มข้นเลยแต่ต้องบอกงี้ฮะว่า ผมยังไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสงาดำอย่างจริงจัง จนได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทไอยรานะครับ ได้มีการเข้าไปคุยนะครับกับท่านอาจารย์ปรัชญานะครับ แล้วเราได้เห็นเลยเราได้รู้สึกว่าโอ้มันมีประโยชน์จริงๆ ผมใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่ระยะหนึ่ง แล้วผมได้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับของทางบริษัท และผมได้เห็นถึงความจริงใจนะครับ รวมถึงในเรื่องของข้อมูลงานวิจัยที่แท้จริงของอาจารย์ปรัชญา
ความคาดหวังจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ใช่ยอดขายโดยตรงนะครับ แต่ความคาดหวังก็คือวันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปใน Google Search คำว่างาดำหรือเซซามีนเนี่ยจะมี Product ที่อาศัยกระแสหรือโอกาสตรงนี้ในการทำการตลาดเนี่ยอยู่เยอะมากนะครับ ซึ่งทางศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านเป็นนักวิจัยเป็นตัวแทนของภาครัฐทำการวิจัยศึกษา นะครับ ไม่สามารถจะไป เหมือนกับว่าบอกว่าใช่ไม่ใช่ได้นะครับ เป็นโอกาสของทุกคน เพราะท่านเองก็กินเงินเดือนจากไทยจากคนไทยประชาชนคนไทยนะครับ สิ่งที่ไอยราคาดหวังจากการสื่อสารครั้งนี้เนี่ยเราคาดหวังเพียงแค่ว่าให้ผู้บริโภคเนี่ยเขารับทราบว่าถ้าเป็นเซซามีน Product ตัว Product นะที่เป็นของอาจารย์ปรัชญา
ผมต้องบอกเลยฮะว่าอย่างแรกเนี่ย ผมค่อนข้างหวั่นใจเหมือนกัน เพราะว่า ผมได้เรียนไปแล้วทางผู้บริหารฮะว่าการที่จะรับมาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง ในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องศึกษา background มากๆเลยทีเดียว เพราะเราไม่มั่นใจ เรากลัวว่าเราจะสื่อสารออกไปได้ไม่ดี เรากลัวว่าเฮ้ย เกิด มันเป็นแค่การ เหมือนการโปรโมท หรือการให้แค่ข้อมูลในด้านเดียว ซึ่งอาจจะทำให้มันเกิดผลเสียกับผู้บริโภคได้ เพราะฉะนั้น แต่ผมได้คุยกับทางอาจารย์ปรัชญาทางผู้บริหาร แล้วเราอันเนี้ยนั่นคือความมั่นใจหลัก คือความมั่นใจโดยตรงที่ผมรู้สึกว่า มันมีงานวิจัย มีศูนย์วิจัย มีผู้วิจัยอย่างที่อาจารย์บอกแล้วยังมีสิทธิบัตร
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับดร.กัมปนาทบุญราศีค่ะ ประธานกรรมการบริหารของไอยรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นขอสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ ของไอยรา แล้วก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของวงการขายตรงด้วยที่มี
พรีเซนเตอร์
brand ambassador หรือว่าพรีเซนเตอร์แล้ว
ครับ
ค่ะเป็นยังไง
ก็เป็น กระแสนะครับของงาดำ
ค่ะ อือฮึ
ทำให้ไอยราเองเนี่ยจะต้องสื่อสารกับผู้บริโภคว่าถ้าเป็นผู้นำ
ค่ะ
สินค้าอาหารเสริมนะที่มาจากงาดำเซซามีนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ไอยราคือผู้นำเอมมูราคือผู้นำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยของดร.ปรัชญาตอนนี้ออกไปเนี่ยนะครับจาก ในกระแสสังคมเนี่ยเยอะมากว่างาดำดีนะครับแต่ผู้บริโภคไม่รู้ว่าถ้าจะซื้อเป็นอาหารเสริมทานให้คุณแม่ทานให้คุณพ่อทานเนี่ย
ค่ะ
ต้องซื้อจากที่ไหน
อืม
แล้ว Product ไหนและเป็นของอาจารย์ปรัชญาที่เราเห็นในข่าวนะครับ
อา
ก็เลยต้องมี brand ambassador นะครับคุณป๋อเนี่ยนะครับก็จะมา
ชัดเจนเลย
สื่อสาร
ค่ะ
นะครับเพราะคุณป๋อเองเข้าถึงทุกกลุ่ม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นดาราอารมณ์ดีสนุกสนานนะครับเวลาไปรถโชว์กับเรา
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะครับก็จะเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยง่าย
อืมค่ะ
นะครับ คือเราต้องการตอกย้ำครับว่าถ้าเป็นผู้นำอาหารเสริมจากงาดำเนี่ยนะครับก็คือเอมมูร่าไอยราดร.ปรัชญาเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะเหตุผลที่เลือกป๋อนอกเหนือจากความเป็นกันเองแล้วยังเห็นอะไรในตัวเขาคะ
คือคุณป๋อเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วนะครับสนใจอยู่แล้วนะครับแล้วคุณป๋อยังพูดเลยว่าในความเป็นดาราเนี่ยต้องใส่ใจสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็พยายามสรรหานะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ
อือฮึ
นะครับพอมีการทาบทามตัวกันไปคุยกันไปคุยกันมาคุณป๋อก็มีกระแสข่าวงาดำด้วยรับรู้เหมือนกัน
อือฮึ
พอบอกว่าเป็นงาดำของดร.ปรัชญาก็เลยโอเคลงตัว
เพราะว่าตอนนี้กระแสก็มาเยอะเหลือเกิน
ครับ
ระหว่างเมืองไทยกับต่างประเทศต้องถามอย่างนี้เลยเพราะว่าเติบโตทั้งหมดที่ไหนมากกว่ากันหรือว่ายังไงคะ
ยังไงเมืองไทยก็เป็นฐานอยู่ครับ
ค่ะ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ากัมพูชาน่าจะแซงขึ้นไปนะครับแต่สุดท้ายในกระแสในเมืองไทยเรื่องของงาดำเนี่ยมา
ค่ะ อืมมันมาทุกสื่อ
จึงดีดตัวขึ้นไปนะครับจึงดีดตัวขึ้นไปจึงทำให้ตลาดไทยก็ยังเป็นผู้นำ
อืม ค่ะ
นะครับมากกว่าตลาดต่างประเทศอยู่ดีครับ
อืมค่ะมีการวางแผนในส่วนของการโปรโมทเอมมูร่าเยอะไหมคะเพราะดิฉันเห็นแล้วผ่านทุกสื่อ
ครับ
ทุกช่องทางเรียกว่าเกือบ360องศาทีเดียว
ครับ ครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์
อือฮึ
นะครับโซเชียลทีวี
อือฮึ ค่ะ
ก็ลงข่าวงานวิจัยดร.ปรัชญาเกี่ยวกับงาดำกับมะเร็งที่เป็นการค้นพบครั้งล่าสุดของโลกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
กระแสข่าวออกไปทุกช่องทางนะครับไอยราเองก็คือตามเก็บ
อือฮึ ค่ะ
โดยมีคุณป๋อเนี่ยจะสื่อสารกับผู้บริโภคว่าตัวจริงคือใครนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีการโรดโชว์ไปในต่างจังหวัดมีการทำกระแสข่าวในโซเชียลนะครับก็คิดว่าการทำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
จะทำให้ ตลาดของไอยราเนี่ยเติบโตมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
เป็นหลายร้อยเท่าตัวครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าไตรมาสที่1กับ2ก็โตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็3กับ4ที่เขาบอกว่าเป็นช่วงกอบโกย
ครับ
ตรงนี้น่าจะ
จริงๆแล้วกอบโกยเนี่ยคือในมุมมองของไอยราเองเนี่ยเราพยายามทำธุรกิจขายตรงสีขาวบางคนก็บอกต้มเตี้ยมน่าดูเลยไอยรานะครับแต่ภายใต้การต้มเตี้ยมเนี่ยก็ยังคงแข็งแรง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ เยี่ยมนะ ค่ะ
เนี่ยอย่างโดยตลอดนะครับก็ถือว่าเติบโตนะครับขึ้นทุกๆปีนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
การที่เราทำอย่างนี้มองภาพว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะครับ 2 quarter สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
กระแสงาดำจะทำให้เราเนี่ยนะครับออกตัว แล้วก็เพิ่มยอดขายได้ดีมากๆนะครับตรงนี้ก็จะ
อืมค่ะ
ทำให้นักธุรกิจเนี่ยก็มีความสุขเพราะเขาก็ได้ส่วนแบ่งที่สูงขึ้นไปด้วยนะครับ
อืมค่ะย้อนกลับไปไตรมาส1กับ2นิดหนึ่งการเติบโตเป็นยังไงบ้าง
การเติบโตเนี่ยก็ยังถือว่ายังชะลอตัวค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะอือฮึ
นะครับแต่มาได้ไตรมาส3กับ4นะครับที่มีกระแสข่าวมาโอ้มันดีดขึ้นไป
ดี อืมค่ะ
ดีดไปอย่างเดือนที่มีกระแสข่าวเนี่ยขึ้นไปถึง 300%
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ผมด้วยครับ
หลายหลายร้อยเท่า <chuckles>
ผมก็เลยเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตลาดเนี่ยเราต้องสื่อสารให้มากกว่านี้
อือฮึ ค่ะ
เรามีของดีแต่เราไม่ได้สื่อสารทำให้เราเหนื่อย
อืม
กับการอาศัยที่ training
แล้วก็ไปบอก
นักธุรกิจอย่างเดียวบอกต่อกับถ้าเราสื่อสารตรงโดยมีพรีเซนเตอร์เนี่ยทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะครับความสำเร็จก็เป็นไปด้วยโดยง่ายขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะตรงนี้งบประมาณวางไว้สูงไหมคะทั้งกิจกรรม Roadshow ทั้งในการจ่ายค่าตัวให้กับคุณป๋อด้วย
12 เดือนนี้นะครับคือทำสัญญาไว้1ปี12
ค่ะ
เดือนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายงบประมาณทั้งหมดเนี่ยนี่เริ่มแล้วครับ
ตั้งแต่เดือน ค่ะ
ก็ทั้งเปิดตัวทั้งรถโชว์ทั้งการ PR ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าที่ตั้งงบประมาณไว้คือ10 ล้านบาทนะครับ
อืมก็คือรวมทั้งคุณป๋อด้วย
สู งครับสูง
ค่ะก็ถือว่าเป็นถ้าเกิดว่าเราโฆษณาในช่องใหญ่ก็ได้เหมือนกัน
ช่องใหญ่ก็ได้เหมือนกันครับแต่เรามองว่าโซเชียลวันนี้มันเข้าถึงกลุ่มคนได้มากกว่าการทำฟรีทีวี
ค่ะ
ครับ
อืมๆๆกลายเป็นว่าเรามุ่งออนไลน์ กับออฟไลน์แบ่งแยกกันยังไงคะ
คือนักธุรกิจเองเนี่ยเขาได้ภาพของคุณป๋อไปทำให้การโปรโมทสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ อือฮึ
เร็วง่ายกระชับ
อืม
นะครับแล้วก็มีการสร้างสื่อโซเชียลลงไปให้คนกลุ่มอีก60ล้านคนรู้ว่า
อือฮึ
ถ้าเป็น Product งานวิจัยของดร.ปรัชญาต้องเป็นเอมมูร่าโดยมีคุณป๋อเป็นคนสื่อสารผมว่าดาราสื่อสารเองเนี่ยจะต้องเป็นดาราที่เขา เรียกว่ายังไงอยู่ในใจประชาชนด้วยนะถึงจะทำให้การสื่อสารเนี่ย
อือฮึ
มันตรงแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับก็คิดว่าการสื่อสารในออฟไลน์ก็จะมีกลุ่มนักธุรกิจก็เติบโตไปตามวิถีของขายตรง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการทำสื่อ
ค่ะ
โซเชียลเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะครับหรือว่า LINE แอด
อือฮึ
นะครับที่จะสื่อสารลงไปกับกลุ่มผู้บริโภคที่อยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแอปพลิเคชันเดินตามไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ไปอยู่แล้วครับแต่ที่แน่ๆคือFacebook
อืมค่ะ
กับ IG แล้วก็ LINE แอดเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำการตลาดให้คนเข้าถึง
นี่คือ 3 ตัว
ครับ
ค่ะที่พร้อมแล้ววันนี้
ครับใช่
LINE นี่ส่งได้ครั้งละหลายหมื่นไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
รายตอนนี้ไม่อั้นเลยนะครับคนเข้ามาเป็นแฟนคลับเดี๋ยวต้องตั้งกลุ่มแฟนคลับคุณป๋อนะครับแล้วก็ส่งไปเนี่ยไม่อั้นเลยครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืมอ๋อไม่ใช่จำกัดว่าหมื่นสองหมื่นก็คือแล้วแต่ที่รับได้
โอ้ไม่อั้นเลยนะครับ LINE แอดเนี่ยก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการทำการตลาด
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
กระแสตอบรับในออนไลน์วันนี้เราวัดเป็นตัวเลขได้ไหมคะว่ามีคนเข้ามาเท่าไรนอกเหนือจากสมาชิกเราแล้วที่เพิ่มขึ้น
ตอนนี้กระแสตอบรับของไอยราในโซเชียลเนี่ยนะครับยังน้อยอยู่แค่มีข่าวเรื่องของงาดำเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
ในแฟนเพจของไอยราหรือว่า LINE แอดไอยรามีคนที่ต้องการซื้องาดำเนี่ยเขา search มาเจอเราแล้วก็ถามเข้ามาทุกวัน
อ๋อกลายเป็น
ถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับ
ค่ะ ในอดีต
เมื่อก่อนที่ไม่มีข่าวสารของงาดำเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยถามเข้ามาเนี่ยเยอะมากทุกวันเลยครับ
อืมก็เริ่มมีคำถามเริ่มมีคนสงสัย
ใช่
อยากซื้ออยากใช้มันเป็นยังไงแสดงว่ากระแสตอบรับในเบื้องต้นนี้ก็ถือว่าผ่าน
ใช่ ดีมากครับดีมาก
ค่ะไตรมาสสุดท้ายยังมีการเติมเต็มอะไรอีกไหมคะที่วางไว้
คือก็จะตอกย้ำงานวิจัย
ค่ะ
เซซามีนเนี่ยครับคือต้องบอกว่าไอยราแพลเน็ตเนี่ยมีเอมูราเนี่ยเป็นหัวใจของการจำหน่าย
อือฮึ
นะครับผ่านช่องทางขายตรงนะครับสิ่งที่เราภูมิใจก็คือเอมูราที่เป็นงานวิจัยของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ศิริบัตรคนไทยห้องแลบที่คณะแพทยศาสตร์ม.เชียงใหม่
อือฮึ
นะครับมีนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงนะครับมีผลการรับรองถึงการใช้แล้วเห็นผลเนี่ยเยอะมากนะครับผมคิดว่าใน ครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะตอกย้ำเรื่องนี้เนี่ยให้มากที่สุดเพื่อให้ผู้บริโภคที่เขาทานอยู่เนี่ยภูมิใจ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ผู้บริโภครายใหม่เนี่ยก็สนใจอยากจะลองใช้สินค้านะครับแล้วก็เข้ามาสู่ธุรกิจไอยราแพลเน็ตนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นักธุรกิจเมื่อได้โอกาสนี้ไปเขาก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเพราะตลาดที่มันโตก็มีส่วนแบ่งการตลาดนะครับตรงนั้นทุกคน
ค่ะ ค่ะ
happy หมดเลยครับช่วงนี้
ค่ะโรดโชว์ในเมืองไทยจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่แล้วจะไปกัมพูชาหรือว่าต่างประเทศเมื่อไหร่คะ
คือรถโชว์ในเมืองไทยเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ภาคใต้ก่อนครับแล้วก็มาทางภาคเหนือ
อืม ค่ะ
นะครับอีสาน
อือฮึ
กรุงเทพนะครับแล้วก็กัมพูชาเดี๋ยวกำลังดูว่าจะมีแผนมีช่องว่างที่จะไปลงที่กัมพูชาสักรอบนึงได้ไหม
อือฮึ อืมก็คือมีการจัดงานที่กัมพูชาด้วยค่ะกระแสกัมพูชาวันนี้กระโดดมากไหมคะ
นะครับ เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือน มีนานะ
ประมาณต้นปี
ต้นปี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนเข้าร่วมงานเนี่ยเกือบ 4,000 คนคุณเจน
ค่ะค่ะ
นะครับถือว่ากระแสตอบรับมากนะครับและในกัมพูชาเองเนี่ยธุรกิจขายตรงไทยที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็มีไม่กี่รายนะก็ถือว่า
อือฮึ อือฮึ
คู่แข่งขันเนี่ยน้อยก็เป็นโอกาสดีที่เราจะ
อือฮึ
เติบโตที่ประเทศกัมพูชานะครับก็ถือว่าปัจจุบันนี้
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเป็นผู้นำธุรกิจขายตรงในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ผมว่าก็สูสีนะที่จะบอกประโยคนี้ได้ครับ
อืมค่ะรองลงมาเป็นประเทศไหนคะที่จะบุก
เมียนมาครับตอนนี้เตรียมแผนที่จะเมียนมาคือเมียนมาเนี่ยเราก็ยังไม่เจอนักธุรกิจที่ เป็นนักธุรกิจชาวเมียนมาที่เขาพร้อมจะลุยจริงๆแบบ 100% ตอนนี้เราเจอแล้วครับก็คิดว่าตลาดเมียนมาเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเติบโตพร้อมๆกับตลาดไทยและกัมพูชา
อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็คือ3ประเทศที่บุกเต็มที่นอกเหนือจากนั้นล่ะคะที่วางแผนไว้
ครับ ที่สปป.ลาวเนี่ยเหมือนเป็นจังหวัดมากกว่าครับที่จะอยู่ที่เหมือนกับว่าเติบโตไปพร้อมกับภาคอีสาน
อือฮึ
นะครับทางลาวนะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วเป้าหมายที่วางไว้เป็นไปตามเป้า
ครับ
ทุกส่วนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุยภาพรวมขายตรงกันบ้างดีกว่า บังเอิญว่าอยู่ในนามของ นายเลขาธิการสมาคมด้วย
ครับ
ขายตรงไทยวันนี้ในภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ธุรกิจขายตรงไทยในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆอดีตมาเนี่ยบอบช้ำเยอะนะครับปัจจุบันก็มีการพัฒนา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับโดยสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเนี่ยพยายามจะ เข้าไปมีบทบาทในการยกระดับนะครับโดยอาศัย
ค่ะ
ความร่วมมือจากภาคการศึกษา
อืม
ในการยกระดับเป็นหลักสูตรขายตรง
ค่ะ
ในระดับปริญญาโทและก็ปริญญาตรีในอนาคตนะครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ
สมาคมเองพยายามจะใช้เรื่องของวิชาการเนี่ย นำหน้าในการยกระดับอุตสาหกรรมขายตรงไทยซึ่งได้ผลครับ
อืมค่ะ
ผมมีความเชื่อเรื่องการศึกษาว่าที่ไหนมีการศึกษาเนี่ยที่นั่นมีแสงสว่าง
มีการเติบโต
นะครับ มีการเติบโตมีแสงสว่างมีการพัฒนาดังนั้นถ้าอยากให้อุตสาหกรรมขายตรงไทยเติบโตต้องเอาการศึกษาที่เป็นแสงสว่างนะครับมาส่องเยอะๆครับแล้วขายตรงไทยก็จะสว่างแล้วก็สดใส
ค่ะ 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 กำลังสงสัยอยู่ว่าในหลักสูตรที่เราสอนปริญญาโทนี่เป็นเนื้อหาขายตรงล้วนๆหรือว่าเป็นการผสมหรือว่ายังไงคะ
เป็นเบสเนี่ยครับก็เป็นเรื่องวิชาการเนี่ยเป็น MBA
MBA ค่ะ
แต่มีภาควิชาชีพเนี่ยคืออาชีพขายตรงเนี่ยใส่ลงไป
อ๋อใส่เข้าไปโอ้เป็นวิชาชีพเลย
ครับก็คือวิชาการก็ม.ศรีปทุมรับไป
อืม อืมค่ะ
ถ้าวิชาชีพเนี่ยครับก็คณะ สมาคมเนี่ยนะครับวิทยากรของสมาคมเนี่ยก็จะรับในการดูแลเรื่องนี้นะครับก็คือเมื่อวิชาการบวกวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม
นะครับก็กลายเป็นหลักสูตรที่กลมกล่อม
ค่ะ
นะครับงั้นคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็ได้ความรู้ทั้งการบริหารจัดการในแบบ MBA
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความเข้าใจในธุรกิจขายตรงในแบบวิชาชีพขายตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะทางเลขาธิการเองรับบทบาทเป็นอาจารย์หรือว่ายังไงคะ
เป็นอาจารย์ช่วยสอนด้วยครับก็ทางนายกสมาคมท่านก็จะเป็นหัวหน้าหลักสูตรของโครงการนี้เลยนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการสมาคมก็จะเข้าไปช่วยสอนเพราะเราอยากเห็น
ค่ะเป็น อือฮึ ค่ะ
คนเข้าใจธุรกิจขายตรงเนี่ยมากกว่านี้ในมุมที่สวยงามนะครับ
ค่ะคาดหวังกับตรงนี้ไหมคะโดยเฉพาะมหาลัยแรกก็คือศรีปทุมจะมีเชื่อมต่อไปที่อื่นไหม
ก็ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับและสิ่งที่ดีผมว่าต้องมีการขยายผลอย่างแน่นอนนะครับก็
อือฮึ อืมค่ะ
ขอให้ลองก้าวที่1กับทางม.ศรีปทุมก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจะมีการตอบรับและเติบโตขึ้นไปผมคิดว่ามีแน่ๆการตอบรับเนี่ยครับเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันคือแสงสว่างนะครับทางสมาคมก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับทุกๆมหาวิทยาลัยต่อไปด้วยครับ
ค่ะนี่คือวิสัยทัศน์ของบอสใหญ่นะคะคุณโก้กัมปนาทบุญราศีค่ะต้องขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราขอบคุณค่ะ